ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้บอร์ดนะครับ ก็คือจะเป็นเอาไปประยุกต์ใช้ในงานต่างๆได้นะครับสำหรับอันนี้จะเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ เนื่องจากเรามันก็จะมีปัญหาว่า เวลาใช้งานแล้ว ใช้ พลังงานเกินนะครับ ก็ทำให้แบตตัดนะครับ แล้วมัน ก็จะ ทำให้แบต เสียง่ายนะครับ หรือตอนชาร์จกลับมาใช้งาน บางครั้งแบตอาจจะเสื่อมได้นะครับ ก็จะใช้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการตั้งค่าตอนใช้งานครับ อันนี้เบื้องต้นผมได้ตั้งค่าไว้แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งานบอร์ดนะครับ เบื้องต้นเราก็ ขับต่อก็จะมีลายนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะมี Input นะครับ Output นะครับ บวกลบนะครับ ตัวนี้เราก็จะต่อขั้วที่เป็นวงจรบวกลบเข้า นะครับ step แรกเลยให้เรา reset นะครับ ให้ บอร์ด ขึ้นพลังงานตรงกับ แบตที่ใช้งานอยู่นะครับ โดยกด2ปุ่มนี้นะครับ2ปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ มันจะขึ้น 88 นะครับ พอขึ้น 88 นี่ก็จะเท่ากับปุ่มด้านซ้ายมือเช็คเรื่อง ค่าที่เซตว่าจะตัด เท่าไหร่นะครับ ส่วนปุ่ม ขวามือคือเซตว่า บวกขึ้นไปอีกกี่โวลต์ถึงให้ กลับมาทำงานนะครับ ก็วิธีการตั้งค่านะครับ อันนี้ 13.2 นะครับ ก็เป็นระบบ 12 โวลต์เนาะ ผมจะการเซตก็คือกดปุ่ม 2 ครั้งนะครับ ให้จุดเล็กๆตรงกลางกระพริบ แล้วเราก็จะตั้งค่านะครับ กดปุ่มด้านซ้ายมือ 2 ครั้ง นี่นะครับ ก็ถ้าเลขกระพริบนะครับ เราก็จะตั้ง ว่าเราจะ ให้ เขาตัดการทำงานที่เท่าไหร่นะครับ กระพริบแล้วเนาะ อันนี้ผมจะตั้งให้เขาตัดการทำงานอยู่ที่ 11 โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะทำงานนะครับ ถ้าไฟติดนี่คือทำงาน11 โวลต์โอเค ครับ อันนี้ 11 โวลต์ แล้วก็ รอสักพักหนึ่งเขาจะรีเซ็ตกลับไปที่ 13 นะครับ 3 จุด ส่วนปุ่มนี้ก็เหมือนกันครับ เขาจะบวกอีก 2 โวลต์เพื่อที่จะ ปลดกลับมาทำงานนะครับ ผมจะให้บวกแค่ 1 โวลต์ก็คือตัดที่ 11 ถ้าไฟชาร์จไฟเข้า 12 โวลต์จะกลับมาทำงานได้นะครับ ผมก็จะกดให้ น้องเพื่อให้จุดตรงกลางกระพริบนะครับ แล้วเราก็จะ สามารถให้เขาบวก ผมจะบวกแค่ 1 โวลต์นะครับ 1 โวลต์ บวก 1 โวลต์เพื่อให้กลับมาทำงานนะครับ ก็จะเป็น ตัดที่ 11 บวก 1 โวลต์ก็จะเป็น 12 โวลต์นะครับ แล้วก็จะเช็คว่า คือกดเราก็จะเช็คว่าตอนนี้เราเซตค่าไว้ที่เท่าไหร่ ตัดที่ 11 โวลต์ กลับมาทำงานที่เท่าไหร่ กลับมาทำงานที่ บวก 1 โวลต์เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการเซตเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะต่อไฟออกนะครับ นี่ก็จะเป็นการเซฟแบตนะครับ เพื่อไม่ให้แบตเรา ใช้งานจนต่ำเกินไปแล้วบอร์ด BMS ด้านในของตัว บอร์ดด้านในนี้นะครับ มันตัดนะครับของแบตมันตัดการทำงานลงนะครับ เราจะตัดก่อนเพื่อไม่ให้ใช้กำลังไฟเกินแล้วก็ ชาร์จกลับเข้ามาเพื่อให้ บอร์ด เปิดการทำงานนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สาธิตการใช้ โวลต์ต่ำตัดเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นตัวที่ช่วยเราได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับ